ใกล้สีสำเร็จแล้วนี่กระตา นี่ป่าเรากำลังถักทักอันนี้ให้ทักข้างบนให้ใส่รายละเอียดให้พร้อม
ตัวนี้
นี่
ตัวนี้
บ่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นถักอีหยังเด้อนี่เด้อ ป้ากำลังถักให้เลย
สอดตัวนี้
ใส่ใจทุกรายละเอียด
ตัวนี้
อืม เดี๋ยวจะมาหัด
ลงมาสอดตัวนี้
อันนี้ก็คือหวายเทียม อันที่ถักก็คือหวายเทียม เย็บกระติบเข่าก็ได้เฮ็ดกระตาก็ได้ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งสิให้เบิ่งดูปะ
อืม
นี่เด้อเบิ่งนี่เด้อ
มากระทักตัวนี้นี่
เบิ่งอันลายที่มันเลี้ยวนั่นนะ
อืม
นี่ เห็นบ่ นี่ ถักให้แบบว่าพี่เลย
นี่
ครึ่งครึ่งครึ่งของงวง เฮ็ดแบบให้สวยงามเลยอ่ะนี่เบิ่งอันนี้ นี่พร้อมอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เออเนี่ย รายละเอียดให้ครบเด้อ สวยงาม
เขาเขาเรียกว่าคิ้วขวา
<laughs> อันนี้ก็กันลุกันลุลงข้างล่าง <laughs> นี่เด้อใกล้สิสมบูรณ์แล้วใบนี้ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วเหลือแต่ถักอันนี้ล่ะ
ทักนี้แล้วก็ลงเลข
แล้วก็ลงแลกนี่ขนาดอยู่ที่แปดนิ้วใบนี้ขนาดอยู่ที่แปดนิ้ว รุ่นนี้ รุ่นนี้จะอยู่ที่แปดนิ้ว สีรุ่นเดียวกันและก็ทรงคือกันหมด รอติดตามไปพร้อมๆกันอีกเด้อ <laughs>